ส่วนกรณีที่คานสะพานที่ถนนพระราม2ถล่มลงมาใช่ไหมคะเป็นเหตุให้ มีผู้เสียชีวิตเนี่ย2คนหนึ่งในนั้นก็คือคนที่อยู่ในรถเก๋งค่ะก็คือคุณสุวณีรักท้วมซึ่งคุณสุวณีเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ประกันตนในมาตรา 33 ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทางด้านของกระทรวงแรงงานค่ะทางด้านของนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะจึงมอบหมายให้ทาง ที่ปรึกษาแล้วก็โฆษกแรงงานเนี่ยลงพื้นที่ไปมอบสิทธิประโยชน์ให้กับทายาทของผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นผู้ประกันตนด้วยนะคะซึ่งจะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างนั้นติดตามได้จากรายงานพิเศษนี้ค่ะ นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานมอบหมายให้นางทิวันรัตน์อังกินันท์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานพร้อมด้วยนางเทียนรัตน์นวมวัฒน์โฆษกกระทรวงแรงงานฝ่ายการเมืองพร้อมคณะให้ลงพื้นที่มอบสิทธิประโยชน์ทดแทนแก่ทายาทผู้ประกันตนที่เสียชีวิตจากกรณีเหตุการณ์แผ่นปูนสะพานลอยกลับรถหล่นทับย่านถนนพระราม2ณวัดไซซอยเอกชัย 23 เขตจอมทองกรุงเทพมหานคร นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้แสดงความเสียใจและมีความห่วงใยจากเหตุการณ์ครั้งนี้พร้อมกำชับให้สำนักงานประกันสังคมเร่งเยียวยาช่วยเหลือลูกจ้างผู้ประกันตนที่ได้รับบาดเจ็บและทายาทผู้เสียชีวิตให้ได้รับสิทธิประโยชน์ตามกฎหมายอย่างเร่งด่วนในครั้งนี้ได้เดินทางมามอบสิทธิประโยชน์ให้กับทายาทของนางสาวสุวรรณีรักท้วมซึ่งเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ทายาทจะได้รับสิทธิประโยชน์จากกองทุนประกันสังคมเป็นเงินค่าทำศพ 50,000 บาทเงินสงเคราะห์กรณีตาย 90,000 บาทและเงินบำเหน็จชราภาพอีก 142,100 บาท 66 สตางค์รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 282,100 บาท 66 สตางค์ให้แก่นายณรงค์รักท้วมบิดาของผู้ประกันตนณวัดไซซอยเอกชัย 23 ถนนเอกชัยแขวงบางขุนเทียนเขตจอมทองกรุงเทพมหานคร
ได้รับมอบหมายจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะท่านสุชาติชมกลิ่นนะคะพร้อมด้วยท่านโฆษกกระทรวงแรงงานท่านเทียนรัตน์นมวัฒน์นะคะได้มาพบกับครอบครัวของคุณสุวรรณีนะคะคุณสุวรรณีเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 นะคะวันนี้เราได้นำเงินมาเยียวยากับครอบครัวซึ่งเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะจะเป็นทายาทผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในเงินเยียวยาในครั้งนี้นะคะขอเชิญชวนพี่น้องผู้ใช้แรงงานและลูกจ้างทุกคนนะคะเข้าสู่ระบบประกันสังคมนะคะหากเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นทางประกันสังคมหรือทางกระทรวงแรงงานเราจะได้เข้ามาเยียวยาได้อีกต่อไปค่ะ
ทั้งนี้กระทรวงแรงงานและสำนักงานประกันสังคมฝากขอแสดงความเสียใจมายังญาติผู้เสียชีวิตจึงขอความร่วมมือนายจ้างและลูกจ้างให้คำนึงถึงความปลอดภัยในการทำงานเพื่อป้องกันความสูญเสียจากอุบัติเหตุและอยากเชิญชวนให้สมัครเป็นผู้ประกันตนกับสำนักงานประกันสังคมเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดทายาทจะได้รับการช่วยเหลือในเบื้องต้นเพราะลูกจ้างผู้ประกันตนทุกคนคือคนในครอบครัวประกันสังคม